มาพี่น้องจ๋า กินข้าวนำกันจ้า มีแกงส้มจ้ะ ข้าวกับแกงส้ม มันอาจสิบ่ชัดนะจ้ะ มันแสงมันหลายฝั่ง นี่ก็พยายามถ่ายคลิปให้ออกมาได้ดีที่สุดพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้า กินข้าวตอนสายจ้ะพี่น้อง เตรียมตัวสิพาพี่สาวไปเดินเอกสารเรื่องน้ำท่วมนี่จ้ะพี่น้อง มีตำบักหุ่ง มีลวกผักบุ้ง มีตำบักหุ่งจ้ะ กินกับแกงส้มแล้วก็มีปลาเค็มทอดจ้า สามอย่าง มากินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าวแล้วก็สิเดินทางพาพี่สาวไปเดินเอกสารจ้ะ ของเพิ่นอยู่ในรอบเก็บตกของเพิ่นอะ เพิ่นเฮ็ดบ่ทันเนาะ พี่สาวก็บ่ค่อยรู้เรื่องหยังเลยจ้ะ ก็เลยว่าสิพาเพิ่นไปเดินเรื่อง เพราะว่าของเจ้าของมันเฮ็ดแล้วตั้งแต่รอบแรกเลยจ้ะ รอแต่ว่ารัฐบาลเขาสิโอนเงินเยียวยามาจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถ้าเบิ่งกัน เฮาก็บ่ได้อันนี้ว่าสิหวังหยังหลายดอก ก็ขอให้เขาเยียวยามาเท่าใดก็เอาเท่านั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นจั่งใดภัยธรรมชาติเนาะพี่น้อง สู้ๆ กันไปพี่น้องจ๋า มากินข้าวนำกัน จ่มแล้วก็กินข้าวนำกันพี่น้อง แซ่บๆ แกงส้ม ปลาเค็มทอด ผักลวกอะ ได้แล้วพี่น้อง กินข้าวมื้อสาย บ่ได้กินข้าวเช้านำเขาได้มื้อนี้ มากินสายแล้ว ให้แต่อันพ่อบ้านกินแล้วก็ไปเฮ็ดงาน แต่ก็แล้วเจ้าของก็กินพู้นล่ะ สายเลยทีเดียวพี่น้อง กินแบบบ้านๆ เฮาบ่ต้องอิหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะ พี่สาวเพิ่นสิพาเพิ่นไปเดินเรื่อง เพิ่นบ่ค่อยเก่งเรื่องโทรศัพท์จ้ะพี่น้อง ต้องไปปริ้นรูปน้ำท่วมออกมา แล้วก็มีหลายอย่างเพิ่นบ่ค่อยรู้เรื่อง ก็เลยสิได้พาเพิ่นไป เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง พี่สาว จบคลิปไว้เท่านี้เด้อจ้า เดี๋ยวคลิปมันสิยาวไป ขอขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า สวัสดีค่ะ